ธนเกตทิพย์นะอ๋อ
วิเชียรนิริกานนท์
อาทรพาทีพัฒนะ
อ่า
เอ่อวิเชียรนิลลิกานนท์
ใช่ตอนนี้เป็นเป็นบรรยายมวยเจ็ด
ไม่ไหวแล้วแย่แล้วครับจะขึ้นเวทีไม่ไหวแล้ว
ใช่นิ่งแล้ว
นิ่งแล้ว
แดงเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือ น้ำเงินชาละวันใหญ่สิงห์ลีโอหนึ่งครับ
นี่ พันธมิตรให้เสียงในฟิล์ม
ไหน
คนรุ่นใหม่
ไหน
พันธมิตร
โอ้พัน
มันมีพันธมิตรกับอินทรีย์ถ้าเขาบอกว่าให้เสียงภาษาไทยโดยอินทรีย์
เออ เออใช่อินซีเนี่ยจะมีเสียงพระเอกคล้ายกับของเรา
เขาบอกว่าพันธมิตรให้เสียงนะนปชปิด
ออกมา ออกมาแล้วจ้าพี่น้องชาวเรือต้องจะไม่เก็บครับมาดูเรือยาวใหญ่ๆแล้วก็ยาวร่องน้ำแดงเรือนี้มีคำแล้วว่าเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรืออยู่ร่องน้ำแดงผายบทกับเรือพญาชาละวันหนึ่งรุ่นสิงห์ลีโอกดว่าไม่หมดมียี่ผายแรงแซงขึ้นมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือผายแรงจะแซงขึ้นมาแต่ชาละวันใหญ่บอกว่าผายแรงจะแซงหนีชาละวันพิจิตรใส่เสื้อแดงลีโอด้วยผายแรงแซงยี่น้ำมีได้ฝุ่นตลบตกน้ำในเขื่อนระบำบอกว่าใครยิงอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงก่อนยังไม่เยี่ยมเยี่ยมทีมองตามสายตาชาละวันเราไม่น้อยยังไม่มากมายยังไม่มากมายชาละวันจะนี้รอดปลอดภัยไม่น้อยนี่เมื่อตอนนี้ประดู่ทองไล่ที่ตีเสมอแล้วเว้ย
โอ้ แล้วเรืออีกสามร้อยเมตรสุดท้ายบอกว่าใครดีก็อยู่ใครหมดกันไปล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงบอกว่าเรือมีมีคำว่าจะไปประดูทองลำอยู่เล็กน้อยถึงมาการบอกว่าชาตะวันไม่ยังไม่ยอมไม่ยอมไม่ได้เปิดไปไปแหลงสู้ต่างคนละสักขึ้นมาน้ำหน้ากับตื่นใจกันบอกว่าน้ำเข้าหูเข้าตาทำหน้าจำตาไปล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงภายแรงแสง
เอาละแสงหนีในนามของศักดิ์ศรีแชมป์เมื่อปีที่แล้วในนามของเจ้าแม่ประดู่ทองประดู่ทองของทัพเรืออัดนี่ขึ้นมาในนามของชาละวันชาละวันผู้ท้าชิงในปีนี้จะสู้ได้หรือไม่เพราะว่าตอนนี้เจ้าแม่ประดู่ทองเริ่มจากไปที่สี่นี่ไปที่ห้าน้ำไหลมาเมื่อหมุนตลบคนละน้ำดูถ้าไม่ออกก่อนถ้าไม่รู้ว่าใครเป็นมือเป็นจากใครเป็นผู้ว่านั่นเถอะเพราะว่าตอนนี้เจ้าแม่ประดู่ทองเริ่มจะสับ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 
สองร้อยเมตรสุดท้ายอนุวิทย์เจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือราชนาวีไทยล่องน้ำแดงแบบมือถือแล้วแสงหนีขึ้นมาเอาละตอนนี้ท่านนายกนิมิตแก้วกับไทยบุญมีแก้วกับผลท่านกำลังจะกดไปหมดหมดไปหมดตีหมดตีวิ่งทีแรงใส่ที่มันจะทำทำไม่ทันทำไม่ทำไม่สนใจแล้วจากคนจากอันยกยาวสาวลึกหนีขึ้นมาแล้วเว้ย
หนีขึ้นมาแล้วหนีได้หนีไปเอาแล้วชาละวันสิงห์ลีโอสามไล่วนไล่บีไล่ตามจี้มาจะทันหรือไม่ทันจะทันหรือไม่ทันเหลือประมาณห้าสิบเมตรจะเข้าเส้นชัยแล้วว่าแล้วว่าแล้วประดูทองประดูทองไปผ่านหนีก็ขวาก็ปล่อยเรือไหลไหล
ไหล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 มาเข้า
เส้นชัยกรรมการไม่รอช้าตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือชนะครับเที่ยวนี้
หมดไปสามล้อแล้ว ถ้าอีกล้อหนึ่งจับไม่ได้แน่แล้วมึงเอ้ย อ้าวอีกสองอีกสองเที่ยวอีกอีกสองเที่ยวพี่น้อง คู่นี้มาดูเรือพระฉากกับเรือทหาร